สวัสดีครับ
ครับ
โอเคหนึ่งสอง
อันนี้อันนี้รอบจริงหรือยัง
อันนี้ซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่เอา สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิรสุมิตรเหมาะชื่อเล่นชื่อกอปเตอร์ครับอายุหกขวบครับเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ แล้วก็อยู่ชั้นหนึ่งปปหนึ่งทับห้าครับ วันนี้จะมาโชว์เกี่ยวกับ ความรู้รอบโลก ก็จะมี ตำแหน่งเมืองหลวงประเทศรูปร่างสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แต่ก็มีอย่างอื่นก็คือ Google Earth ด้วย
โมป่ะ
ไม่
แน่ใจนะ
แน่ใจ
มั่นใจอ่ะ
มั่นใจแต่ไม่ได้ทบทวนเลย ความฝันของคอปเตอร์ก็คือ สารานุกรมไดโนเสาร์ภาษาอังกฤษ เพราะว่าคอปเตอร์อยากหาความรู้เพิ่มแล้วก็อยากรู้ว่ามันมีพันธุ์อะไรบ้างอีกอย่างหนึ่งภาษาไทยมีแล้ว มั่นใจอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่เรานำมานี่คือรูปของ
เป็นรูปร่างของประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับรูปร่างประเทศนะครับซึ่งเวลาที่น้องผมตอบเนี่ยตอนนี้เขาใช้ iPad ต่อเข้าไปที่ Google Earth เขาจะตอบด้วยการซูมให้ดูเลยว่าอยู่ตรงไหน
ทีมงานได้เตรียมระบบต่อ iPad ที่อยู่ในมือของน้องคอปเตอร์เชื่อมกับจอด้านหลังเพื่อแสดงผลกันแบบสดๆซึ่งนอกจากน้องคอปเตอร์จะต้องตอบคำถามปากเปล่าแล้วยังต้องค้นหาสถานที่ให้กรรมการดูทันทีด้วยครับ
อ่ะ
สุ่มเลือกครับทีละคน
ผมก่อนเลยอ่ะสุ่มเลยนะ อ่ะลูก
อินเดีย
ฮะ
อินเดียนี่ยังไม่ได้เปิดนะรู้เลยอินเดีย
นี่ยังไม่ได้เปิดรู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเราจะรู้ได้ไงอินเดีย
คุณซุปฮะ
ครับ
ผมชอบจังหวะเด็กคนนี้มากนี่ยังไม่ได้เปิดนะเนี่ย
เอาเปิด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 นี่คือ
โอ้ดูสินี่นี่นี่
นี่คือรูปละเออ
โอ้โห
ว่างๆน้องไม่ทำอะไรดูแผนที่โลกอย่างเดียวแน่เลย
อินเดีย เมืองชื่อนิวเดลี
โอ้โหซูมไม่เห็นนะคะไม่ใช่หาคำตอบนะคะนั่น
มีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอะไรฮะ
ทัชมาฮาล
อ๋อ เอาดิเอานี่ เอาไป
คิวบา
คิวบา
โอ้เร็วมากอ่ะโอ้นี่ครับครูเงาะเหมือน้เป๊ะเลย
โอ เหมือนเลยนะคะนี่
เหมือนเลยครับเหมือนเลยครับ
โอเค
ตักเอาสักอัน
ไฮเทคมาก
ครับพี่ตั๊กพี่ตั๊กเชิญครับ
เด็กคนนี้เจ๋ง
อันนี้ฟินแลนด์
เฮ้ย
เออนี่คุณตั้งผิดด้วย ตั้งใจตั้งผิด
ผมจงใจไงฮะ
เออ
ผมตั้งเอียงด้วยนะ
เดี๋ยวเฮ้ยผมผมว่าเขาจำได้หมดเลยนะ
อ่า
คือเขาไม่
เนี่ยที่บอกว่าอย่างนี้ไง
ฟินแลนด์
อ๋อนั่นไงนั่นไงฟินแลนด์
ถูกฮะฟินแลนด์นะถูกฮะ
ถูกต้องฟินแลนด์ถูกต้องครับ
ถูกต้องฮะ
คอปเตอร์ครูขอถามอะไรหนูหน่อยลูก
อ่า
หนูหนูจำได้กี่ประเทศทั้งหมดในโลกเนี่ย
ทุกประเทศ
โอ้โห
คอปเตอร์
ลองภูมิใจ
ประเทศใดในโลกที่เล็กที่สุดเนื้อที่พื้นที่เล็กที่สุดลูกคอปเตอร์
อยู่ในกรุงโรมประเทศนครรัฐวาติกันเมืองหลวงเหมือนกันนครรัฐวาติกัน มันเป็นเมืองหลวงซ้อนเมืองหลวงเลย
อื
โอ้ my
ม
อยู่ตรงไหนหนูชี้ลูกตรงตรงตรงไหนลูกตรงแถวนั้น โอ้นี่ครับนครรัฐวาติกัน
โอ้โห อ๋อใช่อ๋อ
ใช่ เด็กมันเก่ง
คอปเตอร์
โอ้โห
เม็กซิโก
เฮ้ย
ว่าแล้ว
ว่าน่ะ
ว่าแล้วยังมองไม่ทันเลย ยังไม่ทันดูข้างหลังมันตอบเม็กซิกาเม็กซิโกแล้ว
โอ้เนี่ย
บ้าแล้ว
โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ย
แล้วเขา เขายิ้มเขายิ้มภูมิใจนะ อย่างนี้ดีกว่าครับแผนที่อาจจะดูว่าง่ายไปสถานที่เนี่ยเล็กกว่าอีกครับเพราะว่าอยู่ในอยู่ในประเทศ
อันนี้ยิ่ง
ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
อันนี้ยิ่งง่ายมาก
บ้าแล้ว
โห
เขาบอกว่าง่ายมากครับ
แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเร็วนะ
อันนี้ไม่ต้องเร็วนะเออขอบคุณครับ
อย่าอย่าเร็วอย่าเร็วใช่ไหมอย่าเร็ว
หนูว่าง่ายแต่พี่อะยากลูกเอ้ย
อ๋อ
แต่ละท่านแต่ละท่านเชิญนะครับ
อ่ะ
เตรียมตัวนะครับคอปเตอร์ เริ่มครับ
ทะเลสาบสีชมพูประเทศออสเตรเลีย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปหาเจอด้วยหาเจอด้วยหาเจอ
หาเจอด้วย
หาเจอด้วย
ด้วย ทุกอันเลย
โอ้โหพี่หอยพี่หอยยืนยันยืนยันยืนยัน
นี่ โอ้โหลูกเอ้ย
โอ้โหทะเลสาบสีชมพูครับ
เออผมว่าโตขึ้น
มุมนี้จะดูมุมนี้จะดูเหมือนกว่า
อ่านี่จะดูเหมือนกว่า
เออ
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้จะเหมือน
ผมว่าผมว่าโตขึ้นเขาไม่ต้องทำงานอะไรฮะ
ทำอะไรครับ
อยู่หน่วยข่าวกรองของรัฐบาลดีกว่า
ขอช่วยหาข้อมูล
เออเอานะของคุณเงาะนะครับพร้อมนะ อืม
อันนี้หมู่เกาะปาเลา อยู่ที่ประเทศปาเลา
โอ้โหถูกต้องนะคะ
ประเทศปาเรา
สาธารณรัฐปาเรา
เห็นเห็นชื่อนี้
สาธารณรัฐปาเลา
เจอด้วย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 
ได้ยินชื่อนี้เป็นครั้งแรกครับ
เจอด้วยภูมิใจ
เจอด้วย
อ่ะ
เอ่อลูกคอปเตอร์ปาเราเขาอยู่ในทวีปอะไรลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ตรงเนี้ยมันเป็นเกาะที่ซ้อนเกาะ
ก่อนที่
อืม
เนี่ย
ซ้อนก็
ที่อยู่ใน
อ๋อมันหาไม่รู้อยู่ในทวีปอะไรนะฮะ
เกาะ
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
มันอยู่จะอยู่ตรงนี้
เหมือนเหมือนเหมือนเขารู้ทุกอย่างบนทุกตารางนิ้วบนโลกนี้นะ
โอ้โห โอ้เอาล่ะมาสู่การคอมเมนต์ว่าเขาจะได้สารานุกรมไปอย่างที่เขาต้องการหรือเปล่านะคะ อันดับแรกนะคะน้องคอปเตอร์เนี่ย เป็นตัวอย่างของคำว่ารู้อะไรรู้ให้ฉลาดแต่อย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลคำสอนนี้ของผู้หลักผู้ใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้มันใช้ได้จริงคอปเตอร์เป็นเด็กที่รู้ลึกรู้จริงในเรื่องที่ทำต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยที่สนับสนุนนะคะให้เขาทำในสิ่งที่เขารัก
อยากให้เด็กทางบ้านนะครับผมที่ดูนะครับผมก็คือว่าให้ดูน้องเขาเนี่ย ไว้เป็นตัวอย่างเลยนะ คือเขา คือรู้แค่นี้แต่ว่ายังอยากจะรู้เพิ่มเติมไปอีก
อืม อืม
นะ
แล้วผมรู้สึกว่าเขารู้เขาแม่นเหมือนเห็นปุ๊บแล้วมันมันรู้เลยรู้แล้วรู้ลึกด้วยแล้วก็พยายามจะอธิบายจะ คืออยากจะพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้ให้คุณซุปรู้ว่าเขารู้ อ่ะ เอาไปเถอะ พี่หอยให้ครับ ผ่านครับ
ครูให้ผ่านค่ะ
เย้
อ่าแล้วครูว่าไงคะ
ให้ไหม
ให้ผ่านครับ
เย้
คำจำกัดความสั้นๆที่อธิบายความเป็นคอปเตอร์ก็คือคำว่านี่คืออัจฉริยะพันจิ๋วครับ
โอ้โห
ทีมงานครับ
โอ้เดี๋ยวทีนี้ไปศึกษาไดโนเสาร์อีกเนี่ย
ขอสิ่งของได้ครับ
สารานุกรมไดโนเสาร์
สารานุกรมไดโนเสาร์
ว้าว
ชอบไหมลูก ชอบไหมลูก
โอ้ดูตาดิ ตามันมีความสุขที่ได้หนังสือ
เก่งอ่ะ
ไม่ใช่เก่งอัจฉริยะ
เก่ง
หกขวบ
จริง
เฮ้ย
ไม่คิดไม่
ผมผมนึกว่าพี่หอยแกล้งน้องเร็วไปเมื่อกี้ผมนี่ตกใจว่าพี่ยกแป๊บเดียวใครจะไปจำได้
เออ ไม่เรากะเล่นมุกว่าแบบเล่นมุกตลกตลกว่า
เออ ให้น้อง
เอ้า
เขา
ขำๆอะไรอย่างเงี้ย
เออน้องแม่งโอ้พี่เปิดเลยไปแล้วใครจะรู้ตอบเลยโอ้โหแล้วได้หมดเลยอ่ะ
เออ เออ คือแวบแวบ
แวบเดียวเท่านั้น
แวบเดียวเลยนะ
และนี่ก็คือน้องคอปเตอร์อัจฉริยะพันจิ๋วที่รู้ลึกรู้จริงเรื่องแผนที่โลกและไม่หยุดที่จะเรียนรู้ วันนี้คอปเตอร์ได้รับความฝันเป็นสารานุกรมไดโนเสาร์เป็นของขวัญ Super Ten จะรอน้องคอปเตอร์กลับมาอีกครั้งเพื่อโชว์ความเป็นอัจฉริยะเรื่องไดโนเสาร์นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างเฟเบอร์คาสเทลที่ทำให้ฝันของน้องคอปเตอร์เป็นจริง